อ่าเรื่องของเซิร์ฟด้วย
เฮ้ย เก็บอ่ะที่เก็บอ่ะ
ผมพูดอยู่ในเกม Minecraft นะฮะ อ่าก็คือเซิร์ฟ mc-stone นะฮะ เออในเพลเยอร์ต้องกดเตอร์นั่นน่ะรหัสตามรหัสนั้นแล้วก็
ไหม เก็บอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เพลเยอร์เขากดตามรหัสนี้นะแล้วแต่ต้องรหัสเองนะ ดูว่านี่คืออะไร ทางตัน ทางตันนะ
เขาบอกยังเก็บเข้าตู้เย็นเลย
โอเคลงละลงละ โอเคลง นี่คือ ค่าจำนวนนะฮะได้เติมเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นี่คือแอดมินนะฮะ เราเดินดูแอดมินอยู่ไหน ว่าแอดมินอยู่ไหน แล้วแป๊บนึงนะ แป๊บนึง เขายังไม่ว่างอ่ะ อ่าเขาอาจจะว่านี่คืออะไรฮะนี่คืออะไร อังกฤษนะ แล้วมันมีคนเก่งเก่งอีกคนนึงอะ คือนิกเนี่ยเอ้ยคือคนนี้ คือที่นี่นะ คือเนี่ยอักใครเขาชื่อนิกเนี่ยเก่งอังกฤษ คือที่อื่นอะ ผมคือ ผมคือ ผมคือแอดมินนะฮะ เออ นี่นะ นี่ นี่ก็คือละอุ้ย นี่คือละ นี่ นี่นี่ก็คือแอดมินนะ ชั่วนิกนะชั่วดักไซอะชั่วนิกอะที่จริงเขาชั่ว ชื่อเรื่องชั่วนิกนะฮะ เพราะเราทำขับแล้วผมไม่ว่าที่จะทำไปละเรื่องเลย โอเคละ เนี่ยนี่คือ โอ้ ผมคือแอดมินใหญ่นะ สั่งแอดมินนั่งให้ได้ละ ผมเปิดเซิร์ฟนะเปิดเซิร์ฟนะ ตอนนี้เปิดเป็นนี่นะแค่ Hamachi อยู่นะยังไม่เปิดเป็นโคโลนะฮะ เปิด Hamachi เปิดไหนได้ ผมเปิด Hamachi เปิดไหนก็ได้ที่อยากเปิดนะฮะ เออหลังจากที่อยากเปิดนะ ตอนนี้เขาบอกอะแล้วเขาเจอแล้ว ใส่เขาก็ใส่หมวกนะใส่เกราะ อันนี้อันนี้ อันนี้ครับ อันนี้ครับ โอเคนะ ไปครับพอแล้วไอ้สัตว์โอ้ โอ้ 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 ทำเละแล้ว ทำเละแล้ว ทำทำเลยนะ แล้วกูเละเลย โอเคเอาละโอเค โอเค นี่นะ อันนี้ฮะไอ้เขาอันนี้ก็คือเนี่ยฮะ นี่แค่เขาหายตัวอยู่นะเออเขาหายตัวอยู่นะโอเคได้ไหม โอเค หายตัวอยู่นะช่างแม่นะที่มันนะ เพราะเขาหายตัวอยู่นะช่างมันนะ เราก็มาอยู่ของเรานะเออก็ขอจบคลิปแค่นี้แค่นี้เดี๋ยว คลิปต่อไปก็อาจจะเพิ่มมานิดนึงนะครับ